สวัสดีครับ ผมเซลแมนณัฐพัฒน์นะครับ ที่ปรึกษาการขาย ISUZU นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอน พบกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้วันนี้ผมจะพาไปชม All New ISUZU ดีแมกซ์ ปี สองพันยี่สิบ นะครับในรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีดำนะครับสำหรับสีดำนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท รุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีขาว สีดำและสีบรอนซ์เงิน ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับคันนี้นะครับทำการตกแต่งเพิ่มเติมโดยการใส่ชุดแต่งรอบคันจากค่าย S Sporty นะครับและโหลด ใส่ล้อแม็กขอบสิบแปด โหลดและจัดทรงให้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีรถรุ่นนี้อยู่แล้ว หรือว่าต้องการใส่ชุดแต่งเพิ่ม หรือต้องการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยสามารถติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ มีช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ให้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมาจากทาง YouTube เนี่ยก็จะมีของแถมพิเศษเพิ่มให้นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่า ว่าเมื่อรถทำการตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ จะสวยขนาดไหน เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Bi แอล อี ดี พร้อมกระจังหน้าทั้งชุดนะครับ ปกติเป็นโครเมียม ตรงนี้เราทำเปลี่ยนเป็นสีดำให้นะครับ สเกิร์ตด้านล่างจากค่าย S Sporty ตัว Z นะครับ ไฟตัดเบาะเป็น แอล อี ดี กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้เป็นไฟกระจกมองข้างแบบ แอล อี ดี ตรงนี้เราครอบเป็นสีดำมาให้นะครับ ชุดสเกิร์ตด้านข้างตั้งแต่ด้านหน้ายาวถึงด้านหลังเลย เป็นสีดำนะครับ เดินสติกเกอร์สีแดง ชุดสปอยเลอร์ด้านบน เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วเป็นแบบนี้เลยครับด้านท้ายนะครับ ไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟเลี้ยวไฟถอยหลัง อันนี้กล้องถอยหลังนะครับ ตัว Z จะมีโลโก้แบบนี้ ปกติรุ่นนี้จะมีกันชนท้ายนะครับ ตัวนี้ถอดออกและใส่ชุดแต่งเข้าไปนะครับ แบบชุดเต็มนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะถอดหรือจะใส่นะครับ สามารถแจ้งได้เลยล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับโหลดหน้าสองหลังสาม ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายล้อได้นะครับ แล้วก็พวก spacer ต่างๆนะครับ ว่าเป็นสีที่เราชอบ มีหลายสีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับมารับชมภายในตัว Z กันนะครับ ภายในเป็นหนัง มีเพิ่มปรับพับไฟฟ้าเข้ามา แบบนี้นะครับ เบาะเป็นเบาะหนังทั้งสี่ตัว สีดำเดินตะเข็บสีขาว ตัว Z จะได้พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายและเป็น cruise control ในฝั่งขวานะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ มีให้ครบเลยในรุ่น Z หน้าปัดนะครับเป็นแบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ Supervision นะครับตัวนี้ หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้ว ปรับแอร์นะครับ อันนี้เป็นเกียร์เดินหน้า หก สปีดนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนัง ตัว Z นะครับจะมีแอร์หลังติดตั้งเพิ่มมาจากโรงงานให้นะครับ พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี นะครับ เป็นช่องชาร์จนะ และนี่นะครับคือ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท สีดำนะครับ คันนี้ปกตินะครับ รุ่นนี้จะมีสีขาว สีดำ และสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่คันที่เรามาให้ดูนี่เป็นสีดำนะครับ อยู่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถสอบถามโปรโมชั่นการดาวน์การผ่อนมาได้นะครับ ของเรามี ISUZU ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยกสูงตัวเตี้ย สี่ประตูหรือแคป ลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจก็สามารถสอบถามมาได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับชุดแต่งแบบนี้นะครับ มีเฉพาะในรุ่นตัวเตี้ยนะครับ ในตอนนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาทางช่องทางต่างๆ ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทาง YouTube ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ